รายการนี้เป็นรายการที่ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่ผู้ชมอายุน้อยกว่า 13 ปี
ทีวีพูลไลฟ์
ช่วง Star News สนับสนุนโดย
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสตาร์คอลลาเจน ยาน้ำสมุนไพรว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง ครีมหน้าขาว ครีมแต้มสิว ด้วยครีมยันฮี ครีมกันแดดเบียวเรยูวี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ
ทีพูไลฟ์ค่ะ เราไม่ยึดติดอยู่กับสิ่งใดแล้วก็ให้ความสำคัญตามความเหมาะสมนะคะพอเวลาเราผิดหวังเราก็จะทุกข์น้อยลงค่ะ
ส่วนตอนนี้นะคะเราไปฟังดาราอวยพรปีใหม่ค่ะ และอัปเดตข่าวต่างๆในช่วง Star News ค่ะ
ปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้แฟนๆทีวีพูลทุกคนนะครับรวมถึงทีมงานทีวีพูลทุกคนด้วยครับมีความสุขเยอะๆๆๆๆมากๆๆๆแล้วก็มีความสุขทั้งกายและใจครับขอบคุณครับ
เวียชวนเซ็นบ๊วยฉลอง 3 ปีคู่เขาโต้ข่าวห่างเบลล่าไม่สนนางสวยเลือกได้
ก็ปกติครับไม่ได้อะไรก็คือ ก็ต่างคนต่างทำงานนะครับแล้วก็ คือเราไม่ได้แบบไปมองในเรื่องของ ความสัมพันธ์อะไรเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยเราก็พยายามแบบ ทำงานคำว่าห่างบางทีมันอาจจะรู้สึกว่าดูร้ายแรง ดูแบบเฮ้ยอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือยังปกติครับ
ส่วนแอมไฟเขียวหยกถ่ายปฏิทินกึ่งนูด
โอ้ไปไหม
ผมไม่รู้สึกว่ามันจะโป๊หรืออะไรเลยผมรู้สึกว่า ก็เป็นงานอาร์ตดี เพราะว่าเวลาเราแก่ๆไป เรามาดูรูปโอ้ยโอ้เรามี moment นั้นด้วยนี่ผมยังไม่มีสักทีเนี่ย
ฟากบิ๊กบ้านพรีมปะทะฮอตเคลียร์สัมพันธ์เจมส์จิจิ้นเกรดไม่กลัวติดเชื้อหมากค่ะ
ก็ไม่อันนี้พิมพ์ไม่ทราบเลยนะคะ
ไลน์มาจีบอะไรอย่างงี้มีไหมคะ
ไม่มีดีใจแสดงว่าคนเราแสดงว่าทั้งพิมพ์แล้วก็พี่เกดด้วยก็เล่นละครได้แบบสมบูรณ์
ไหมคะว่าเราจะแบบไม่สบายตามไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณแม่เขาก็จัดวิตามินแล้วก็ยาแบบทุกอย่างเต็มที่หมดแล้วค่ะคุณแม่ไม่อยากให้เป็นใช่ค่ะ
ไม่เลยเนาะแข็งแรง
ก็ลุ้นค่ะ แต่ก็น่าจะแข็งแรงเราต้องแข็งแรงสู้ไว้
นางสาวแท้ๆโจอี้นางสาวไทยปีก่อนคว้ามงกุฎนางสาวไทยคนล่าสุด
ค่ะตอนนี้จีน่าก็ยังเหลือเรียนอยู่นะคะไม่กี่ตัวก็เดี๋ยวตั้งใจจะเรียนให้จบค่ะแล้วก็ปฏิบัติภารกิจนะคะการเป็นนางสาวไทยอย่างเต็มที่แล้วก็เต็มความสามารถของจีน่าค่ะขอบคุณค่ะ
ฟากติ๊กจูงตั้นน้องชายรับอีเวนต์ดีดาลูกชายใหม่แต่ยังไม่ตั้งชื่อ
หลายชื่อครับซึ่งเราก็ตัดสินใจไม่ได้แต่สุดท้ายผมว่าจะรอถึงวินาทีสุดท้าย ตอนนั้นนะฮะมันจะออกมาเองครับ
มีชื่อในใจแล้ว
มีประมาณ200 กว่าชื่อ ก็ คิดว่าตั้งเองครับคิดว่าตั้งเองครับ แล้วเดี๋ยวผมบวชนะผมว่าต้องให้ทุกคนช่วยกันตั้งชื่อแล้วก็ส่ง SMS กันมา
ฝากเปควงนางเอกใหม่เปิดกล้องหนังยันโสดสุดๆไม่หวังรอแพนเค้กแล้วค่ะ
อ๋อเหงาไม่ใช่เรื่องเหงาเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วครับเหมือนกับว่าเราก็ เดือนธันวาที่ทำงานทุกวันเลยนะครับก็สนุกดีครับแต่ว่า คือเราไม่มีโอกาสจะได้ไปคุยกับใครด้วยแล้วก็ไม่มีโอกาสจะได้รู้สึกว่าจะต้องปรับตัวอะไรกับใครด้วยมันไม่เจอแล้วครับผมถ้าเกิดเจอแล้วก็สมมติว่าเราเจอแบบว่าคนนี้เราน่าจะชอบได้แล้วจะทำยังไงดีล่ะเราก็ทำไงดีล่ะเดี๋ยวเป็นข่าวนะ <laughs> ล้อเล่น
สวัสดีค่ะ เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2556 ที่ผ่านมา ทางบริษัท CPO จำกัดมหาชน เป็นผู้มอบรางวัลให้กับผู้โชคดีในรายการสแตมรักเมืองไทย ซึ่งเป็นทองคำมูลค่า 1 ล้านบาท ล้านสุดท้ายแล้วนะคะ ที่มอบให้กับผู้โชคดี บรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นชามว่าเราตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ดีใจค่ะที่ได้รับรางวัลจากเซเว่นรายการสแตมรักเมืองไทยก็ขอให้เซเว่นอยู่คู่กับคนไทยตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านนะครับโดยเฉพาะคนที่ได้รับทองมูลค่า1 ล้านบาทแล้วก็มอเตอร์ไซค์ขอบคุณลูกค้าที่ให้การสนับสนุนรายการสแตมรักเมืองไทยนะฮะ
ก็ปิดฉากกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆจากทาง 7-Eleven คราวหน้าถ้ามีกิจกรรมดีๆอะไรแบบนี้อีกชามก็จะไม่พลาดที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ แต่สำหรับวันนี้ชามต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
หนาวนี้เดินเล่นผ่านอุโมงค์น้ำเต้ายักษ์และฟักทองแฟนซี
ชมความอุดมสมบูรณ์ของสวนผักเจียไตที่เดอะบูมเลยค่ะ
ช่วงหน้าห้ามพลาดใบเฟิร์นอึ้งข่าวแรงเป็นดาราสาวอัพยาจริงหรือไม่ติดตามได้ในช่วง Talk of the Town ค่ะ
ช่วง Talk of the Town สนับสนุนโดย
ยาแก้ไอจากสมุนไพรยาแก้ไออาปาเช่ ต้นตำรับอาหารเกาหลีคองจูโรงแรมปทุมวันปรินเซส สบู่แจมสูตรน้ำนมข้าว ง่วนเชียงตราเรือ เป็นนางเอกที่ตอนเนี้ยไม่มีผลงานผ่านหน้าจอให้เห็นกันเลยสำหรับสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์
อันนี้หนูไม่แน่ใจนะคะต้องถามพี่ก้าวเพราะว่าส่วนใหญ่หนูก็เรียนแล้วก็สมมติมีงานอะไรเงี้ยพี่ก้าวคุยเรียบร้อยแล้วหนูถึงจะแบบได้มาอะไรเงี้ย
แถมงานเข้าเล่นเอาสะอึกเมื่อมีข่าวดาราสาวช่องหลายสียุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจนหลายคนจับตามองว่าดาราสาวนางนั้นจะเป็นใบเฟิร์นหรือเปล่าจ๊ะ
จริงๆก็ได้ยินมาช่วงหนึ่งค่ะแล้วก็ตกใจ
เรื่องอัพยาไม่ใช่ใบเฟิร์นแน่นอนนะครับเพราะว่าจากที่เคยเจอน้องเนี่ยน้องเป็นเด็กเรียบร้อยน่ารักนะคะอันนี้เป็นแค่กระแสข่าวลือเพื่อจ้องจะทำลายน้องหรือเปล่า
พ่อกับแม่ก็เหมือนเขาตกใจไปตามเรื่องเฉยๆเขาว่ามาจากไหนอะไรพอคุยกันแล้วไม่มีอะไรเขาก็โอเค
ใบเฟิร์นเป็นเด็กสาวที่เรียบร้อยมากเลยนะคะเป็นไปไม่ได้นะคะที่จะไปยุ่งกับ ยาเสพติดซึ่งเป็นภัยร้ายมาก
ทุกคนโอเคปุ๊บหนูก็โอเคว่าเดี๋ยวมันก็คงผ่านไปอะค่ะ
ยังไงก็เป็นกำลังใจนะให้น้องใบเฟิร์นนะคะ
แหมบางทีข่าวก็แรงไป หนูห่างการสัมภาษณ์ไปพักใหญ่ตั้งรับแทบไม่ทันเลยนะคะ
ในค่ำคืนนี้ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักเธอเป็นแสง
ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่นี้นะคะ เราก็มีคำอวยพรดีๆ จากเหล่าซุปตานะคะ มาฝากท่านผู้ชมกัน เพื่อเป็นกำลังใจนะคะเราก็จะได้เริ่มต้นปีใหม่ด้วยความสดชื่น มีใครกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
พี่คิวพีรพลนะครับ ปีใหม่ปีนี้นะครับ ปีม้าเมียนะฮะขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขนะครับ ใครยังไม่มีคู่ขอให้มีคู่ ใครมีเงินอยู่แล้ว ขอให้เงินมันงอกเงยขึ้นมา หรือว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครนะครับที่บ่นหมองในปีที่ผ่านมานะครับรู้สึกไม่สดชื่นสดใสปีหน้าครับ ปีหน้าปีของเราสดชื่นสดใสเฟรชชี่ยิ่งกว่าเด็กเพิ่งเกิดอีกนะครับ โอ้โห
อย่าลืมนะคะกดมาเลยค่ะดอกจัน357ค่ะ คุณจะได้รับข่าวสารวงการบันเทิงแบบอัปเดตก่อนใครค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณ Snow Girl โลชั่นละมาเต้าหู้คอลลาเจน เครื่องครัวสมายคุ้มค่าคู่ครัวคุณธุรกิจขายตรงดีโอไลฟ์
เครื่องปรับอากาศมีเดียอัลมอนด์เคลือบช็อกโกแลตตายูเต็ดอัลมอนด์และผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าลามาล่าครีมพิษพึ่งค่ะ
และฝากทิ้งท้ายกันไว้เช่นเคยนะคะ สิ่งที่จะช่วยชาติให้ยั่งยืนขึ้นได้นั่นคือความสามัคคีของคนไทยทุกคนค่ะ
วันนี้กิ๊กน้องปุ๋ยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ทีวีพูลไลฟ์